สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กับ stevekung นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod สวิก มันอ่านว่าไงนะ <laughs> squicken mod นะฮะ ซึ่ง mod นี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย lag ก็เคยรีวิวไปแล้วก็คือเป็นไก่ผสมปลาหมึกนั่นเองนะ ก็คือคนทำ mod เขาก็ได้เลิกทำไปแล้วผมก็นะ ไปนั่งอ่านมาได้ไม่นานเนี่ย คือประมาณต้นเดือนกุมภาเขาก็มาเขียน say goodbye อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แจก source code มา แล้วผมก็ขออนุญาตเขาแล้วก็มา นั่งอัปเดตให้เป็น 1.8 มั่ง 1.7 มั่งอะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ะ โอเค ซึ่งเรามาดูวิธีการ craft อะไรกันก่อนดีกว่าอ้าวทำไมมัน lag อะไรเนี่ย <coughs> อ่ะ ซึ่งถ้าเราจะได้ไข่นี้มานะ เราต้องใช้ อ่ะ เมื่อกี้มันออกไข่พอดีเลยเนี่ย <laughs> ก็ วางงี้ก็ได้ วางยังไงก็ได้ อ่ะ แล้วเราก็จะได้ไข่ squicken egg มา1อันนะฮะ แล้วก็เวลาเราคลิกขวาหรือวางอะไรบนพื้นก็จะเป็นตัวลูกมันก่อนนะ โอเค อันนี้เราอยู่ในเวอร์ชัน 1.8 นะ อ่ะ แล้วก็ถ้าเรา แป๊บนึงนะ mob spawner ถ้าเราคลิกขวา ด้วยไข่เนี่ย ที่ mob spawner มันก็จะกลายเป็น spawner ของ squicken นะฮะ เฉพาะ creative mode เท่านั้น ถ้าเราตั้งเป็น survival นี่อย่าหวังนะ นี่มันก็จะกลายเป็นเสกแทน โอเค พอได้ตั้งไว้แล้วนะ อ่ะ แล้วก็ วิธีการ ผสมพันธุ์ก็ใช้ปลานะ ความจริงก็ เอ๊ะ มันใช้ปลา ใช้ปลานี้ก็ได้นี่หว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าผมจะเจอบั๊ก เดี๋ยวนะ มันตามไหม เดี๋ยวมันต้องเสกตัวใหม่ๆอ่ะ เดี๋ยวก่อน อ้าว ไม่ตามเว้ย แป๊บนะ <laughs> ก็เดี๋ยว source code เดี๋ยวผมจะแจก เฮ้ย ไม่ดีกว่า ไปหาที่ต้นฉบับเขาเองแล้วกัน ส่วนนี้ผม เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่ตามแฮะ อ้าว วีซีด <laughs> เดี๋ยวตั้งเป็นฟีดก่อน อุ้ย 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 อ้าว พังละ เป็นฟิช โอเค ไปตั้งผิดนี่หว่า กำ <laughs> อ่ะ แล้วเราจะดูกันอีกทีว่ามันตามไหม โอเค ก็ใช้ปลาในการให้อาหารนะฮะ โอเค งอ <laughs> แล้วก็ผมรู้สึก ก็คือมันจะมีบั๊กโมเดลอยู่อย่างหนึ่งเวลามันตกจากที่สูงอะไรอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกัน มันจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคเอาประมาณนี้พอก่อน เนี่ยมันจะมีบั๊กอยู่ประมาณนี้แหละ โอเค รอให้มันนิ่งก่อน รอให้มันนิ่งก่อน โอเค นี่แหละฮะ มันจะมี อย่าหัน <laughs> เดี๋ยว อย่าหันหน้ามาดิ ต้องอยู่ใน spectator mode อะ ก็คือ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นหนวดปลาหมึกอะไรเงี้ย มันจะบั๊กผิดปก มันยังไงก็ไม่รู้อะ คือทางด้านโมเดลอะไรของเขานี่ผมแก้ไม่เป็นหรอก ได้แต่อัปเดตไป <laughs> เป็นอย่างเดียว อ่ะ โอเค ก็นะ ผมต้องการ modeler ในการแก้บั๊กไอ้ส่วนตรงนี้ คือพยายามแล้วล่ะ แต่มันก็ยังไงก็ไม่รู้อะไม่เก่งจริงอะมันเป็น model list ด้วย นะ และเวลาออกไข่นะ เดี๋ยวก่อน มัน ก็จะออกพร้อมๆกับ ink sac ไปด้วยเลย ส่วนเมื่อเราฆ่ามันเราก็จะได้เนื้อไก่บวก ink sac อะไรมาตามนั้นอะ โอเคนะ mod ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทาง description นะ บวกกับ support กัน 1.8 1.7.10 1.7.2 นะ ยืนยันได้นะ ว้าว ก็รับช่วงต่อ แล้วก็มานั่งทำเองนะ โอเค ก็ส่วนเรื่อง mod เล ขอพูดเรื่อง mod เลนิดนึง คือกะจะทำ <laughs> มันเป็นอะไรกัน 1.8 เนี่ย กะจะทำเครื่องผลิตเลก่อน นะ คือยังไม่ได้แตะมานานละ ตอนนี้ปิดเทอมแล้ว ก็เดี๋ยวว่างๆก็จะมานั่งทำ แล้วมันมา อ้าว <laughs> รู้สึกว่ามันจะ เอ๊ะ จำ เดี๋ยว ขอแก้อะไรแป๊บนึง โอเค ก็แก้บั๊ก เป็น ความสูงบวกกับไอ้เส้นตรงเนี้ย อ่ะ สีขาวๆเนี่ย ก็คืออันนี้มันเล็กเกินไปไง อ่ะ แล้วก็บวกปรับไอ้ตานี้นิดหน่อย <laughs> ก็คือเอาให้มันเป๊ะ เอาอะไรให้มันแบบดีๆนิดนึง อะไรอย่างงี้ อ่ะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม แนะนำกันด้วยนะว่าถ้า mod ไหนแบบเขาไม่ทำแล้วหรือว่าอะไรอย่างงี้ผมก็จะลองพยายามอัปเดต พยายามนะ ลองด้วย คือถึงแม้ได้ source code เข้ามาผมก็ไม่รู้ทำอะไรอะได้แต่อัปเดตอย่างเดียว นะ โอเค อันนี้ก็คง balance หมดแล้วล่ะ อ่ะ ปิด โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ